เริ่มนะครับคู่ที่สอง โป่งน้ำร้อนเสื้อเอี่ยมสีน้ำเงินสีเขียวแตงโมซิ่งครับ โอ้เสียดายไม่มีเบอร์ ความเตรียมพร้อม ต้องมัน
เสื้อมึงอยู่ที่ไอ้ บอยอะ
ธนัทนนท์จับได้คนเดียว
อามเสื้อ โอ้ไปอามอ่ะ อามเอาเสื้อลงไปยกเลย
ออกซ้ายมาให้ธนัทนนท์
ไอ้ต้อมอ่ะ
แตงโมซิ่งโอ้โหจับไม่อยู่ครับแม่ตรงนี้
ทีมรวมเพื่อนจ่ายค่าสมัครเลยนะครับพร้อมเงินประกันนะครับ แล้วเพลงหายไปไหนวะ อาจารย์เอาเพลงไหมหรือว่าไม่เอา
โอ้น้ำร้อนเปิดออกมาโอ้โหนี่ไปถึงก่อนกองหลังแตงโมซิ่ง ติดตาม
เข้ามาตรงนี้เลยตรงโอตกเลย
ดูรูปภาพนิ่งและวิดีโอได้เลยครับท่าเรือครับ
มันเข้าทางร้านตับหวานแล้วก็ เลี้ยวลงซอยข้างร้านตับหวานนะนะแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาจะเจอสนาม
โอ้พลิกสวยครับตรงนี้ โอ้น้ำร้อนโดนเข้าสกัดฟาวครับตรงนี้ อย่าลืมนะครับเข้าได้ทางเดียวนะครับ จะไปมุดมุด เชือกปอไม่ได้นะครับ เราต้องทำตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขสคบด้วย
เอ่อเอกรู้จักตับหวานไหม
มีคิดของระหว่างทีมโป่งน้ำร้อน
อ่าเลี้ยวซอยข้างตับหวานอ่ะข้างๆตับหวานจะมีซอยอยู่ครับจะมีร้านนิกกระจกอ่ะ นิกนิกร้านนิกอะไรยนต์มีป้ายบอกอยู่แล้วเลี้ยวเข้ามาเลยครับ
โอ้โห
ครับเลี้ยวมาพอเจอทางแยกเลี้ยวซ้ายก็เห็นสนามรถจอดเต็มๆเลยครับ
โอ้โห ประกาศออกมา
อ๋อเขาเข้าทางในเนี่ยครับ
ทุ่งเศรษฐีคู่ต่อไปก็รวมเพื่อน เอฟ ซี เตรียมตัวเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วจะได้ไม่มืด ถ้าเกิดมียิงจุดโทษด้วยโหมืดแน่ ยี่สิบสี่คู่ครับ
เสียยันสว่างอ่ะสนามนั้น
<laughs>
อาจารย์ขอพักแป๊บนึง รบกวนนักกีฬานะครับให้เข้ามาทางที่เราอสม อยู่นะครับไม่ให้ลอดปอมานะครับ น้องเก็บบอลพอดูด้วยนะครับถ้าใครลอดทางนั้นบอกให้ไล่มาเข้าทางนี้เลยนะครับไม่ให้ลอดปอนะครับ ขอความร่วมมือนักกีฬาด้วยนะครับให้เข้าออกทางที่อสมอยู่นะครับเพื่อต้องสแกนนะครับเพราะเรามีเจ้าหน้าที่ของเราอยู่นะครับ
บอลทุ่มของระหว่างแตงโมซิ่ง เสือเอ็มสีเขียวแตงโมซิ่ง ทาง เอ็ม น้ำเงินป่องน้ำร้อนอย่างศูนย์ต่อศูนย์อยู่ครับแม่ ครึ่งละสิบห้าทีครึ่งแรกครึ่งเดียวนะครับรอบแรก ออกว้าไปแม่ไม่ถึงครับตรงนี้บอลออกไปก่อน
คู่ต่อไปนะครับทุ่งเศรษฐีกับรวมเพื่อน เอฟ ซี ให้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะครับแล้วลงไปวอร์มได้เลย
ที่ไหนมาแล้วค่าสมัครอย่าลืมนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย โอ้เปิดมาตรงนี้ ออกไหม ศูนย์ต่อศูนย์นะครับครึ่งเวลาแรกคู่ที่สองบ้านท่าเดื่อครับ ดำเนินงานจัดการแข่งขันโดยคุณกุย วัชระสุรายร่วมกับน้องๆ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันหมู่สอง ยกโต๊ะตั้งเต็นท์ทำสนาม ขอบคุณอสมหมู่สองด้วยนะครับ ที่มาร่วมด้วยช่วยกัน ตรวจอุณหภูมิ ต้องใส่หน้ากากอนามัยเข้าสนามทุกคนนะครับ อย่างที่เจ้าที่สาธารณสุขคุณภูเบศชัยพิทักษ์ได้ประชาสัมพันธ์ไปเมื่อเช้านี้ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง
โต้งโต้ง บอกพี่ต่ายยัง
จังหวะตรงกลางบ้างของทางฝั่งทีมโป่น้ำร้อน โป่น้ำร้อน โอ้โห ไม่ทันครับตรงนี้ บอลทุ่มของทางฝั่งแตงโมซิ่งยังบังไม่ได้ เปิดไกลมาติดครับอย่างใดครั้งโป่ แตงโมซิ่ง ขวาไป ออกกลางไปทีนึง ปนัทนนท์ซ้ายมา เลี้ยงแล้วออกซ้ายจ่ายเข้ากลางแสงก้อยแหมที่ติด แผนบอลไหมตรงนี้ ผู้ตัดสินฝั่งนี้ณัฐพลอาหารฝั่งโน้นวิรยุทธ์บุญอ้อม จากชมรมผู้ตัดสินฟุตบอลจังหวัดกำแพงเพชร เปิดมาตรงนี้ ขวาไป วันนี้มีทีม ระดับอดีตสโมสรมากันเพียบ เลขภูมิภาค โอ้โหตรงนี้เวิร์ดครับ แต่ ยังทันอยู่ไหมลูกนี้ โป่งน้ำร้อน โอ้โหสกัดออกมาได้ครับลูกนี้ ศูนย์ต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวไม่มีใครทำอะไรใครได้
เสมอแบ่งเวลาไม่ติด
แต่เสมอแบ่งแต้มนะครับรอบแรก โอ้ยิงไปติด จังหวะบอลเป็นของทางฝั่งทีมแตงโมซิ่งบ้างครับเตียงล็อกไป โอ้โหเข้าแบบนี้
พี่ดูมีอะไร
ผู้ตัดสินณัฐพลอาถรรพ์
แล้วก็ร้อยหนึ่งใช่ไหม จะพักนะเดี๋ยวพี่ไปส่ง
สกัดจังหวะที่บอลแตะหลุดไปแล้ว ขอดูเบอร์หน่อยฮะ <laughs> ได้ขาโทษใบเหลืองนะครับ เป็นที่ของระหว่างทีม แตงโมซิ่งครับ
ตามมาลองนี่ไงวันนี้
ครึ่งทางของ
ป้ามาป้าดูโปรแกรมยังแข่งคู่สองแมตช์สองคู่ไหนอะ
การแข่งขัน ยิงไปโอ้โหลูกนี้สกัดโอ้โห แตงโมซิ่ง
ทีมว่างไม่มีเลยครับ
หมายเลขกางเกงหมายเลขสอง รายชื่อแตงโมซิ่งอยู่ไหนเนี่ย
ใส่นี้ไปก่อนแล้วก็เสื้อ
มาเที่ยวดิมาเที่ยวมา
โป่งน้ำร้อน
เบิร์ดเบิร์ด
มีประตูเกิดขึ้นแล้วครับ
นี่ไงนั่งนี่แน่
เฮ้ยแต่วันนี้ไม่มีสนามมอไซค์เด้อ
เอาเพื่อนมาแล้วมั้ง
ไปยอดมาวะ
จ่ายจากหลังมาลูกนี้
ใส่ไปก่อนก็ได้
โป่งน้ำร้อนไม่ถึงครับ
ไม่ใช่ให้ยืมเสื้อไปก่อน มึงเอาไซส์อะไรดี เอ็กซ์ แอล
เอาสอง เอ็กซ์ แอล มึงก็ละเก้า ก็ใบชื่อไปยังวะ เอาเอาไปให้มันด้วย
มันทุกคู่
ใครของก๊อฟ
เอาไปตัวกาหา
ไอ้ก๊อฟเอาเสื้อ
สาวตูของฝั่งทีม แตงโมซิ่งฝ่าเปิดมาคณะถนน ออกแตะมาเข้าทาง โดนสกัดออกมาครับ ได้ทุนในการระหว่างทีมแตงโมซิ่งครับ นำอยู่หนึ่งต่อศูนย์แล้ว
ไอ้น้องไม้
มาละ เอา เสื้อตัวเล็กด้วยวะ
ออกไปครั้งหนึ่งได้ทุ่มอีกครั้งทางฝั่งทีม แตงโมซิ่ง
ก้อง
เปลี่ยนออกมาทางขวาแม่แม่เหลือเกินตรงนี้ โอ้ยิงมาเตะผู้สาวตูบล็อกมาได้ โอ้น้ำร้อน สกัดมา จังหวะใครจังหวะมันครับตรงนี้ ยิงไปข้ามคานครับแม่ มีประตูเกิดขึ้นแล้วครับคู่นี้ เข้าได้ทางเดียวนะครับ ทั้งคนดูและนักกีฬา สนามดีมากๆ
ต้องไม้ใช่ไหม เอมาไว้
โอ้น้ำร้อน อย่างได้อยู่ครับ กระชากหนีไปได้ โอ้ทันไหมไม่ทันครับตรงนี้
นี่มันใครว่ามึงเปิดดูดิทำ
บอลออกเส้นหลังไปหน่อย
ทำมันลนเป็นเก้าเก้า สามสาม
รายชื่อคู่ต่อไปเสร็จแล้วขอด้วยนะครับ ทุ่งเศรษฐีก็รวมเพื่อน พร้อมค่าสมัคร แตงโมซิ่งกระชากไปได้ครับเมื่อนี้ ผ่านมาโอ้โหเกี่ยวไม่ถึงแม่ เกือบได้ลุ้นเหมือนกันจังหวะนี้ของฝั่งแตงโมซิ่งยังนำอยู่ครับเสื้อเอียมสีเขียวสีน้ำเงินโป่งน้ำร้อน มีโอกาสบุกบ่อยเหมือนกันโป่งน้ำร้อน แตงโมซิ่งสกัด ยกหนียาวไปครับแม่นี่
ดิวนี่ใครวะเนี่ย
บอลเริ่มเล่นจากเขตประตูของทางฝั่งทีมโป่งน้ำร้อน
ขอยเดียวขอยเดียวห้าห้าใช่ไหม มาให้เดียวอะ
ธนธนนท์มง โป่งน้ำร้อน
ไอ้ก้องมึงเอาเสื้อฮิปฮอปเปล่า
แม่โดดบังไม่ได้สกัดเคลียร์ออกไปด้านข้างได้ครับ
ฮิปฮอปเปล่ามึงอะ
ก็ขอบคุณน้องๆทีมงานนะ ที่มาร่วมด้วยช่วยกันเก็บฟุตบอล
เอาฮิปฮอปไปล่ะ ฮะ
เสียหลักลงไปบอลทุ่มของระหว่างทีมโป่งน้ำร้อน
เอไม่มาใช่ไหม
ไม่มายังไม่ตอบ
เอาไซส์ M ใช่ไหม
เอาเอ
เอาเอไปใส่
มันเล่นไม่ได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ได้ไหม
แตงโมซึ่ง
เปลี่ยนชุดเลย
แต่เดียว
ทีมวิทยุบนอ้อมเปล่าให้ทางฝั่งทีม โป่งน้ำร้อนได้ฟาวครับ
อยู่ข้างในกันหมดแล้วเนี่ยแต่งตัวกันหมดแล้วเนี่ย เนี่ย เห็นไหม เอารถจอดนอกเลย
เปลี่ยนได้ห้าคน
ไอ้เบอร์สิบเก้านี่ใครวะเนี่ย เบอร์สิบ
รวมเพื่อนคู่ต่อไปพบทุ่งเศรษฐี รายชื่อเสร็จแล้วขอด้วยครับพร้อมการสมัคร
ไอ้โอ๋ยังไม่มานะ
รายชื่อที่เราเอาไว้เช็ค
ลาเคนไอ้เคนมาเนี่ยเคน
ผู้ถือนะครับเอาบัตรรายชื่อมาส่งด้วยนะครับผู้ถือ
โอ้โหเกี่ยวไม่ได้ครับแม่ตรงนี้
ไปคุยเก็บตังค์เนี่ย ไปกล้า
เออค่าสมัครครับ
เท่าไหร่ครับ
ค่าสมัครพันห้าครับ
ไม่มีถุงเท้ายาว
เออ
เท้าเลยเนี่ย
ก็ก็ขอยืมถุงเท้าเลย
เป็นครั้งแรก
เท้าถุงเท้า
อาจจะมี อีกหลายๆแห่งครับที่ได้มีโอกาสได้จัด
เสื้อให้ผมครับอันนี้เก็บค่าสมัครครับ
เอาค่าเสื้ออะไรเงี้ย ค่าสมัครเสร็จแล้วก็ค่อย
นี่ของน้อยอ่ะ
ก็ต้องก็ต้องรวมกันดิเอามีค่าสมัครหารไปดิเท่าไหร่แล้ว
ไหน รอเดี๋ยวรวมรวมเหลือเท่าไหร่
โอ้โหซึ่ง
ว่ามันเขาชวนเรา
โอ้โหยิงมา
ตังค์มันอยู่กับเขาหมดเนี่ย
เกี่ยว โอ้น้ำร้อนโอ้ ล็อกไหลมาโอ้โหตามไม่ทันครับแม่ตรงนี้ บอลไปเร็วครับ ยังหนึ่งศูนย์เหมือนเดิมครับเสื้อเอี้ยมสีเขียวนำอยู่ครับ แตงโมซิ่งน้ำเงิน
นี่แรกก่อน
ทีมโป่งน้ำร้อนครับ โดยหมอก็สกัดมาออกจากบอลหลุด
ต่อไปครับนี่บรรทุกต่อไป
รองเท้าเบอร์อะไร สี่สี่ สี่
โอ้ออกครับลูกนี้
หายาก ไว้
บอลมันแน่ครับวันนี้ยี่สิบสี่คู่ รอบ แรก ต้องให้หมดวันนี้นะครับเพราะพรุ่งนี้จะเป็นรอบสิบหกทีมรอบแปดทีม แล้วก็ รอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิง
เอาให้ดีนะ
มีพรุ่งนี้วันนะครับใครที่ไม่ติดภารกิจการงานก็มาชมมาเชียร์กันได้ ใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยกฤษดาเจริญสีเขียวกวาดเข้ากลางไปธนพลทองกดยิงด้วยขวาติดบล็อกไม่ได้ครับตรงนี้ แต่หนีมาซ้ายทีเตะเหมือนกันตรงนี้
เดี๋ยวเสื้อยัง
ไอเดียว
เดินมาเลย
เปิด โอ้ ครับและผู้ตัดสินณัฐพลอาหารปล่อยวิโมและการแข่งขัน คู่ที่สองผลปรากฏว่าทีม เสื้อเยี่ยมสีเขียวครับแตงโมซิ่งก็เก็บสามคะแนนแรกมาได้เอาชนะโป่งน้ำร้อนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จาก คนที่สวมเสื้อกางเกงหมายเลข
ครับผู้วิถีกับรวมเพื่อนนะครับลงสนามได้ครับแล้วส่งหมายชื่อด้วยนะครับผู้วิถี รวมเพื่อนเขียน